The rig อี พี สี่ ความเดิมตอนที่แล้ว บัสทำการขโมยตัวอย่างเลือดของเขาไปทำให้หมดหนทางในการตรวจดูว่าใครติดเชื้อบ้าง ระหว่างออกค้นหาตัวบาสฮาโลกลายเป็นพวกของบาสไปเรียบร้อยก๊าซเหลวที่ไม่เกิดการเผาไหม้ลอยอยู่ในอากาศและอาจทำให้แท่นระเบิดได้ทั้งแท่นเหมือนกับแท่นชาลีที่ได้ระเบิดไปฟูเมอร์จึงเสียสละอาสาขึ้นไปจุดไฟจนโดนระเบิดเผาหนังจนไหม้แต่เขาก็สามารถช่วยชีวิตทีมงานไว้ได้ทั้งแท่น หนังเริ่มต้นที่ ดันลินได้เจอตู้คอนเทนเนอร์สี่ใบที่ห้องเก็บของระหว่างสำรวจครั้งก่อนและมันล็อกอยู่เขาไม่รู้ว่ามันมาจากไหนเฮเธอร์บอกว่าแมกนัสอาจจะรู้เรื่องนี้แต่ดันลินก็บอกว่าเขาไม่บอกอะไรเลยพูดถึงแมกนัสเหมือนว่าหัวหน้าของพวกเขาชอบแก้ปัญหาด้วยตัวเองไหนจะภาระอันหนักหน่วงสูญเสียลูกทีมไปอีกดันลินก็เล่าให้เธอฟังว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเรื่องแบบนี้กับแมกนัสเขาเสียลูกชายวัยแปดขวบโทมัสในอุบัติเหตุทางรถยนต์ แมกนัสควรที่จะอยู่ในวันที่ลูกเขาตายไม่ใช่ที่แท่นขุดเจาะแห่งนี้ บาสและฮาโลกำลังพยายามยกเลิกการดูดพลังงานบางอย่างจากใต้น้ำขึ้นมาบนแท่น ความดันในท่อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันอาจจะระเบิดได้จึงต้องหยุดทุกอย่างที่พวกเขากำลังทำทั้งหมดพลังงานทั้งหมดของแหล่งกักเก็บใต้น้ำส่งมาผ่านท่อนี้เขาจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อหยุดการดูดมันขึ้นมา ฟูเมอร์ตื่นขึ้นมาและพบว่ารถนั่งอยู่ใกล้ๆเขาแม้ว่าเขาจะถูกไฟไหม้หลังอย่างหนักเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ทำให้รถโล่งใจไปเพราะที่แฟนของเขายังโอเค ข้างนอกห้องพยาบาลเคทเอเธอร์และรถคุยกันเรื่องปรสิตในฐานขี้เถ้าได้ข้อสรุปว่าอาจเป็นแบคทีเรียชนิดที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้หลายร้อยล้านปีและอาจเป็นบรรพบุรุษของทุกชีวิตถ้าถามว่าทำไมมันถึงอยู่ที่นี่ก็อาจจะเพราะท้องทะเลมันลึกลับแถมยังไม่ค่อยมีการสำรวจทั่วถึงมากแคทพูดต่อไม่ว่าเชื้อร้ายแรงหรือไม่มันก็ฆ่าเราได้เหมือนเป็นเป้านิ่งก่อนจะสารภาพว่าเธอกลัวและเธอก็ท้องจริงๆเธอมีภรรยาที่ชื่อเคซีและภรรยาของเธอควรจะตั้งท้องแต่เพราะร่างกายอีกฝั่งไม่สามารถมีลูกได้ทำให้เธอยอมที่จะตั้งครรภ์แทนทำเอาอีกสองคนตกใจโรถบอกให้แคทควรไปแจ้งให้แม็กนัสทราบก่อนที่แคทจะเดินหนีไปเจอฟูเมอร์ที่สวมชุดหมีปฏิบัติงานออกมาเขาบอกแค่อยากจะช่วยโรถเลยลากให้เขาและเอเธอร์มาช่วยงานเธอที่ห้องแลบ ตัดไปที่แม็กนัสแผลในใจเขายังคงอยู่มาตลอดเขาเห็นลูกชายวัยแปดขวบของเขาอยู่หน้าห้องทำงานก่อนที่จะเดินจากไปแม็กนัสก็ลุกเดินตามไปอย่างเหม่อลอยจนอีเธอร์เห็นเขาก็ถามว่าโอเคไหมแม็กนัสโกหกว่าโอเคแค่กำลังตามหารถอยู่เฉยๆที่ห้องทดลองรถตั้งข้อสังเกตแบคทีเรียนี้มันสื่อสารกันเองได้สปอร์อาจใช้วิธีที่เรียก quorum sensing ในการสื่อสารบาสอาจจะทำแบบนั้นได้เพราะติดเชื้ออยู่ดูเหมือนว่าฟูเมอร์จะตั้งใจวาดรูปวงกลมลงในสมุดเป็นวงกลมแบบเดียวกับที่บาสเคยวาดในกระจกก่อนที่พวกเขาจะโดนเรียกขึ้นไปพบแมกนัส ตอนนี้ความดันท่อพุ่งกระจูดที่กล้องวงจรบาสพยายามตัดการป้องกันของระบบควบคุมซึ่งอาจทำให้ความดันสูงและระเบิดได้รถเสนอให้ส่งยานบังคับติดกล้องลงไปใต้ทะเลและปิดวาล์วตรงนั้นเพราะยังไงก็ข้ามไปที่แท่นขุดเจาะน้ำมันไม่ได้เพราะบาสและฮาโลอยู่ที่นั่น ดันลินพบว่ามีอุปกรณ์ใหม่หนึ่งเครื่องที่ฮาโลตอนนี้กำลังควบคุมอยู่และเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรแมกนัสก็บอกให้ใช้สูบน้ำมันออกจากแหล่งกักเก็บน้ำมันใต้ทะเลลึกดันลินไม่พอใจมากที่เห็นแมกนัสไม่ยอมบอกอะไรเขาเลยแต่ตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาเถียงกันแมกนัสอนุมัติให้เขาเอายานบังคับลงทะเลและให้อีเทอร์เป็นคนบังคับ บาสกลับมาหาฮาโลการที่เขาทำแบบนั้นไปก็เพื่อให้ทางฝั่งแมกนัสทำการปิดวาล์วนั่นเองตอนนี้ที่ท่อดูดพลังงานขึ้นมามันสั่นเหมือนใกล้จะระเบิดเต็มทียานบังคับลงไปสู่ทะเลอีเทอร์บังคับยานไปก่อนพวกเขาจะพบอะไรบางอย่างใต้ทะเลลึกมันมีลักษณะเป็นวงกลมเหมือนที่บาสเคยวาดดูเหมือนว่ามันเพิ่งจะผุดขึ้นมาเพราะครั้งก่อนก็ไม่มีใครแจ้งว่าเจออีเทอร์ทำการปิดวาล์วทุกอย่างก็ปกติความดันลดลง บาสและฮาโลพยายามตัดการเชื่อมต่อเครื่องดูดน้ำมันนี้แต่มันทำไม่ได้ผลพวกเขาทั้งคู่ไม่รู้จะทำอย่างไรบาสบอกเวลาของเขาใกล้จะหมดลงเต็มทีตอนนี้พวกเขาต้องการฟูเมอร์เพราะเขาเป็นคนเดียวที่สามารถจัดการบังคับเครื่องนี้ได้ต้องให้เขาช่วยเขาจะได้บอกคนอื่นๆให้เข้าใจถึงคำเตือนที่บาสพยายามจะสื่อสารได้ ตัดไปที่ฟูเมอร์เขาจ้องมองภาพมอนิเตอร์ของวงกลมประหลาดใต้น้ำเอเธอร์คิดว่าสิ่งที่บาสหมายถึงอาจจะเป็นเจ้านี้เธอเชื่อว่าสิ่งที่บาสทำลงไปนั้นมันมีเหตุผลเขาไม่ใช่คนไม่ดีหรอกเขาพยายามจะช่วยพวกเราและไม่ได้ตั้งใจทำร้ายใครแต่รถก็เข้าข้างเอเธอร์เหมือนเขาพยายามทำให้เราลงไปปิดวาล์วไม่ใช่จะทำร้ายพวกเราแต่ทุกคนไม่ค่อยได้เชื่อสักเท่าไหร่ เอเธอร์ถามถึงตู้คอนเทนเนอร์สี่ใบที่พบและถามแมกนัสว่ารู้ไหมมันคืออะไรเพราะดันลินเองก็ไม่รู้ที่น่าตกใจคือแม้แต่ตัวแมกนัสเองก็ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรแล้วส่งมาตอนไหน จู่ๆสัญญาณจะสามารถติดต่อถึงคนบนฝั่งได้แล้วมี ไวไฟ และสัญญาณทุกอย่างทุกคนในเรือพยายามติดต่อให้คนมาช่วยแน่นอนว่าแมกนัสเองก็พยายามติดต่อกับหน่วยงานชายฝั่งฟูเมอร์ไปที่ห้องวิทยุเพื่อติดต่อชายฝั่งรถพยายามเข้าถึงรายงานลับของแท่นขุดเจาะที่มีบันทึกเกี่ยวกับแบคทีเรียที่พวกเขาเจอกับไฟล์ที่ชื่อว่าโปรเจกต์เคเลนแต่ไฟล์นี้ต้องใช้รหัสในการเข้าถึง ตัดไปที่แมกนัสตอนนี้เขาติดต่อกับทางชายฝั่งได้จริงแต่เหมือนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครยืนยันในการช่วยเหลือตอบกลับมาแม้จะมีคนรับการติดต่อ แคทติดต่อกับเคซีได้เคซีบอกไม่มีใครสามารถติดต่อแท่นของแคทได้เลยเธอเป็นห่วงลูกในท้องและแคทมากทางบริษัทก็บอกว่าทุกอย่างเป็นปกติดีแคทบอกว่าเราต้องการความช่วยเหลืออยากติดต่อไปที่หน่วยงานชายฝั่งแต่เคซีบอกว่าไม่ได้ผลเพราะเธอไม่ใช่คนของบริษัทฟิกเตอร์เขาไม่ฟังเธอเลยก่อนที่ไฟในบ้านจะดับลง เคซีสลับเป็นกล้องหน้าให้แคทดูว่านอกบ้านเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ด้านนอกมีหมอกกำลังเคลื่อนเข้ามาปกคลุมเป็นหมอกเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นบนแท่นแคทร้อนรนมากบอกภรรยาเขาว่าอย่าออกจากบ้านไปเด็ดขาดแต่ดูเหมือนว่าสัญญาณจะตัดขาดไปดันลินเองก็ติดต่อใครไม่ได้เลยตอนนี้สัญญาณทุกอย่างถูกตัดหายไปอีกรอบ รถค้นหารหัสจากเอกสารเก่าๆแต่เธอก็พบกับสมุดที่ฟูเมอร์วาดไว้เธอเก็บไว้เป็นความลับไม่อยากบอกใครและทำงานต่อ ฟูเมอร์เห็นว่าตอนนี้เขาเริ่มไม่ปกติ บาดแผลมันรักษาตัวเอง อีเตอร์ตามมาเพื่อจะช่วยเขาทำงาน ก็เห็นว่าเขาจะดูไม่โอเคเท่าไหร่ แต่ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงบาสเรียกทำเอาผวา เขาเลยขอตัวออกไปข้างนอกก่อน ที่ห้องประชุม ทุกคนมารวมตัวกัน ตอนนี้ทุกอย่างมันโกลาหลไปหมด ทุกคนในทีมกลัวว่าจะไม่มีใครมาช่วย โรสที่เห็นว่าฟูเมอร์หายไปเธอจึงออกไปตามหาเขาทันที ตอนนี้ฟูเมอร์รู้สึกว่าตัวเองกำลังติดเชื้อ เขาได้ยินและเห็นบาร์ก่อนจะหันไปพบกับโรสที่เธอรู้ทุกอย่างหมดแล้ว ฟูเมอร์กลัวเหลือเกิน เขาสารภาพว่าเริ่มเห็นภาพและได้ยินอะไรบางอย่างในหัว แถมยังได้ยินเสียงบาร์พูดอีก โรสจึงบอกว่าเขาจะโอเค ฟูเมอร์แนะนำให้โรสกลับไปประชุมก่อนจะดีกว่า ก่อนจะไปโรสสัญญาว่าจะหาคำตอบเรื่องนี้ให้ได้เธอสัญญา ก่อนเข้าไปหอมแก้มเขาเพื่อปลอบประโลม แต่ทันใดนั้นเองฟูเมอร์ก็เห็นภาพอะไรบางอย่าง ก่อนที่โรสจะจากไป ภาพตัดมาที่ฮาโล เขาถามบาสว่าสามารถติดต่อฟูเมอร์ได้ไหม บาสจึงตอบไปว่าเขากำลังมา ตัดมาที่ห้องประชุม ทุกคนลุ้นว่าสามารถติดต่อไปยังชายหาดได้ไหม ฮัตตันก็ตอบแทนว่าไม่ได้ จนแม็กนัตตันอธิบายว่าเขาติดต่อถึงชายฝั่ง แต่มันไม่มีการยืนยันกลับมา ถ้าทุกคนติดต่อที่บ้านและชายฝั่งได้ข้อความก็น่าจะส่งถึง เมอร์ก็บอกว่ามันมีเหตุไฟดับอยู่ พวกเขาจะมาช่วยได้หรือเปล่านี่สิคือปัญหา มีการโต้เถียงกันมากมายในขณะที่ทุกคนต้องการกลับบ้านแคทเล่าข่าวว่าบริษัทโกหกกับครอบครัวพวกเขาว่ายังสบายดี ทั้งที่จริงๆมันไม่ใช่เลย และมีหมอกปกคลุมทั่วแผ่นดินทำให้ทุกคนตื่นตระหนก ครอบครัวพวกเขากำลังได้รับอันตราย ฮัตตันก็ไม่ลงรอยทะเลาะกับแคทจนกระทบกระทั่งกัน เอเธอร์ก็เผลอตะโกนบอกมาว่าหยุดเถอะเธอท้อง แมกนัทที่เครียดมากได้ยินก็โมโห เผลอว่าแคทไปยกใหญ่ว่า เธอเห็นแก่ตัวมากจนทำให้แคทวิ่งหนีไปแมกนัทพยายามอธิบายว่าความปลอดภัยของลูกเรือคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขา นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เขาไม่กลับไปบ้านตลอดหลายปีที่ผ่านมา แม้กระทั่งวันที่ลูกชายเขาตายก็ไม่ได้กลับไป ดันลินและโรสรีบเข้ามาพูดปลอบก่อนที่แมกนัทจะเครียดไปมากกว่านี้ เธอบอกให้แมกนัทไปนอนอย่าเพิ่งมาทำงานสักพัก ส่วนโรสจะรับหน้าที่ดูแลแทน เธอบอกว่าเธอจะอยู่ข้างทีมงานทุกคน ไม่ใช่บริษัทแน่นอน และสัญญาว่าจะหาทางกลับบ้านให้ได้ รถไปหาแคทที่ห้อง แต่พบว่าเธอไม่อยู่จึงกระจายคนออกตามหา แคทที่ตอนนี้เหมือนโลกทั้งใบพังทลายและอ่อนไหวมาก เธอมายืนอยู่ที่สะพานร้องไห้เศร้าเสียใจ แต่เธอก็หยุดทุกอย่าง เมื่อเห็นฟูเมอร์กำลังเดินข้ามสะพานไปยังอีกฝั่งหนึ่งของแท่นที่มีบาร์และฮาโลอยู่ เธอวิ่งตามไปทั้งตะโกนเรียกแต่ฟูเมอร์ก็ไม่หัน รถวิ่งตามมาก็เห็นว่าแฟนของเธอวิ่งข้ามไปอีกฝั่งเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่แคทกับโรสจะวิ่งตามเข้าไป พวกเธอเจอพืชสีเขียวที่งอกขึ้นมาปกคลุมทุกอย่าง และสปอร์แปลกๆที่ลอยไปมาอย่างไรก็ตาม แม้ว่าสปอร์จะถือว่าเป็นอันตราย แต่สปอร์จะรวมตัวกันใกล้กับท้องของแคทและเข้าใกล้เธออย่างอ่อนโยน เหมือนมันจะรู้ว่าเธอกำลังท้อง โรสพาแคทออกไปข้างนอกทันที ทีมงานที่ออกมาตามหาแคสก็มองเห็นแสงไฟที่ลอยอยู่ออกไปและคงคิดว่าคงเป็นเรือช่วยเหลือรถเลยสั่งให้ลูกเรือสวมเสื้อชูชีพเอาไว้ก่อนทุกคนตื่นเต้นมากและหวังว่าจะได้กลับบ้านเมิร์กไม่ค่อยอยากจะเชื่อว่ามันคือเรือเพราะเขาเป็นนักเดินเรือเก่ามาก่อนแม้ทุกคนจะเริ่มอพยพแต่ตอนนี้แมกนัสเองก็ไม่พร้อมที่จะทำอะไรทั้งนั้นเขาจมอยู่กับความเศร้าหมองจนไม่อาจคิดถึงเรื่องอื่นได้ ตอนนี้อีเทอร์มองเห็นเหมือนจะมีเรือแค่ลำเดียวบาสรู้สึกได้ทันทีว่ามันไม่ได้มีแค่พวกเราฮาโลก็ถามว่าฟูเมอร์เข้ามาเหรอแต่มันไม่ใช่มันคืออย่างอื่นที่กำลังตรงมา เมิร์กที่เคยขึ้นเรือมาหลายลำก็บอกว่าฉันไม่รู้หรอกว่านั่นคืออะไรแต่นั่นมันไม่ใช่เรือกู้ภัยแล้วซีรีส์ก็ได้ตัดจบลง อย่าลืมกดติดตามเพื่อรอชม อี พี ต่อไปด้วยนะครับ ขอบ